เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire ซึ่งก็เป็นวันแรกที่ผมถ่ายคลิป Free Fire ครั้งแรกคือจริงๆผมก็อยากถ่ายนะ แต่เพื่อนผมก็พาเล่นเปิดหมอกจนผมไม่ได้ถ่าย โอเค ตอนนี้เรามารับของกันก่อน เอ้ยเปิดกดด้วย ซึ่ง ผมก็เคยได้นะ เคยได้ไอชุดนักโทษ มาไม่กี่วันนั่นแหละ แล้วมันก็หายไป จนผมต้องมาเอาชุดนี้แทน <gasps> ชีวิตน่าเศร้า ก็ไม่เป็นไรครับ ถึงแม้ชีวิตน่าเศร้า แต่พวกเราก็อยู่ได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นยุคโควิด โอ้บางพอยุคโควิดมึงจะอยู่ได้ไง เออ ก็ใช่นั่นแหละ ยุคโควิดมันอยู่ได้ไง โอ้ไม่รอช้าไปเริ่มเกมกันเลย จะโอเค เดี๋ยวผมจัดไปละกัน พวกมึงนอนกันแล้วเลย เฮ้ย นี่มันกี่ทุ่ม ไม่รู้กี่ทุ่ม ช่างแม่ง เวลาก็ผ่านไปเยอะนาน ไอ้พวกที่เลเวลสูงๆมันไม่เล่น เกมนี้กันแล้ว แล้วมันพ่อแม่แม่งสั่งให้นอน แต่ผมยังไม่นอน เพราะว่าผมนอนดึกได้ ดึกได้ไม่กี่นาทีแม่งตี 3ปุ๊บผมนอนปั๊บเพราะกลัวผี <gasps> เออกว่าจะเริ่มลาเป็น10ชาติ ไม่ใช่ผมโผล่มาเจอทีมไก่นะ แต่ผมก็มีประสบการณ์เล่น Free Fire มาเยอะแหละ ว้าว นี่มันคนเทพ อ่าฮะ นี่กูจะเปิดลำโพงไว้ทำไมวะ เออ ช่างมันเถอะครับ ไม่ต้องไปสนใจลำโพง เรามาสนใจด่านนี้กัน ไอชิบหาย ถ้ากูเดินอยู่แถวนี้กูแตกแน่นอน ว่าแถวนี้แม่ง ผมดูยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีอะ แต่ยังไงผมก็ต้องรีบวิ่งไปแอบอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็ต้องแอบไง เออ ใช่ มาถึงมานะ มาถึงมานะ นู่นไงครับ นู่นไง นู่นไง ไอ้เหี้ย เฮ้ย ทุกคนไม่โดน ทุกคนไม่โดน แต่ผมจะแตก <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เสียงกูแหบ ไม่ได้แหบ ไอ้เหี้ย อ้าว ชิบหาย เพื่อนผมแตกครับ เฮ้ย ผมต้องแบบ เอ๊ะ ผมวิ่งไปได้นะ อุ้ย ไอ้เย็ดเม กูซ้ำ เฮ้ย เป็นกำลังใจให้กูด้วย เฮ้ยชิบ เฮ้ย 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 ไม่อย่าวางตัว ทุกคน ไปสู้สู้ไปสู้ต่อไปสู้ต่อไป เย้สู้ต่อไป เฮ้สู้ต่อไป สู้สู้ไป อย่าถอยถ้าถอยมึงตาย ปวดล้างแค้นให้ด้วยปล่อยให้มันตายไป เฮ้ยผมเกือบจะชนะแล้ว อือฮะ เกือบชนะ ไม่น่าเชื่อว่าผมจะแพ้ โอ้ my god เฮ้ยมึงเดินออกไปหาพระมึง นั่นไงมึงแตกไอ้สัตว์โง่ชิบหาย นี่แหละมันโง่ประมาณนี้ครับ โอเคปืนที่เราเลือกเอาปืนนี้ดีกว่า คือปืนนี้ก็แรงอยู่นะแต่ข้อเสียคือแม่งมันก็ประมาณนี้ แต่แม่งอีกทีพอกูถือพอ เพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ผมก็สังเกตได้ทุกคนบนโลกก็สังเกตได้หมด ทุกคนบนโลกตาดีแต่เกม Free Fire ไม่รู้อะ เฮ้ยมึงยิง AFK ครับพระมึงเดี๋ยวกูรายงานแม่ง ผมไม่ถือ ถ้าถือไปก็ไร้ค่า เดี๋ยวตายไปก็ไม่ต้องไร้ค่าแล้วไปอยู่กับยมบาล
First blood.
มึงไปอยู่กับยมบาล คน เฮ้ยเช็ด อิ๋วเช็ดเพื่อนกูเกือบโดน ที่ผมต้องตาม ก่อนตามแม่งแตกซะแล้ว มีอะไรบ้างของไก่อีเรีย เฮ้ยมึงตั้งไอ้วอลเลย มึงตั้งไอ้วอลเลย
Double kill.
อุ้ย ผมกูรอดมาได้ไงวะ เป็นพวกเลี้ยวครับน้องๆ ถึงแม้มันมีลูกซองแต่ชนะผมไม่ได้หรอก ผมมันหล่อครับน้องๆ หล่อครับน้องๆ <laughs> กูชมตัวเองคนอื่นแม่งสกินไม่เห็นคุณว่าปรมาจารย์มาสนามทลายหินอันนั้นคนละเกมหรือวันพัดเมล ไอ้เชี่ย จะยิงแค่5 บาทนะ จริงๆผมก็อยากได้สกินอื่นนะแต่ผมก็ใกล้จะได้แล้วแหละ ที่กูใกล้จะได้เพราะเพชรกูจะครบแล้วนะ ไม่ใช่เพชรฟรีไฟนะเพชรจากเกมอื่นเกมปั๊ม
Yeah, boy.
แหมก่อนกูพูด
What? What the fuck?
เฮ้ย ไอ้เหี้ย กูรีบหายไปจากหมอกควันแล้ว เฮ้ยมึงระวังหลังเลย
First blood.
ไอ้เหี้ยผมต้องรีบไป เฮ้ยเพื่อนกู
Double kill.
เฮ้ยไปฆ่ามันนั่นแหละมึงไม่ต้องช่วยกูไอ้สัตว์ <laughs> ปล่อยให้กูตายแบบอนาถแต่ผมก็ไม่ยอมตายแบบอนาถหรอก ผมซื้อไอวอลมาครบแบบกว่าเพราะว่าด่านนี้มันเหมือนที่แบบ ที่ดูไม่น่ารอดอ่ะผมต้องซื้อไอวอลไป เวนอม อู้เวนอม ใครสำหรับใครที่มี skin เวนอมแล้วก็ มาโชว์ผมด้วยนะ add ผมมาแล้วก็โชว์ผมด้วย แต่อย่าเตะผมออกจากห้องล่ะถ้าเตะนิดเดียวเดี๋ยวกูบล็อกนะ โอ้มาถึงมึงต่อยกันเลยเลยเหรอ นี่กูยังไม่ได้ทำใช่ไหมมึงก็ตบกันแล้วเหรอ ผมว่านะผมน่าจะต้องตั้งไอวอลก่อนแหละ ไม่กูดูจากสภาพแล้วกูต้องตั้งไอวอล3อันอ่ะ นี่ก็รู้ตัว อ้าวกูเจอแล้ว อ้าวมาดิกูเต้นท่าเราเนี่ยกูเต้นท่า เยอะๆอ้าวอ้าวอ้าวมึงยิงกูไม่โดนอ่ะ ไม่ มันนี่ เฮ้ยชุบ เฮ้ยมันยืน AFK
What? What the fuck?
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึง เฮ้ยเชี่ยวาระสุดท้ายไอ้เหี้ย กูต้องปราบมันให้ได้ ฝากคุ้มกันด้วย ไอ้เหี้ย เฮ้ย
What? What the fuck?
ไอ้เสื้อที่ไปเจอวาระสุดท้าย โอ้ยผมเกิดจากนาเดียว แต่มันยิงเพื่อนผมแตกโอ้ ปืนโปงอะไรผมไปหมดเลย ผมเอาลูกซองเหมือนเดิมเพราะลูกซองโหดอะครับ ไม่โหดผมไม่เล่นอะ แม่งสายเหล็กเลยทีนี้ จากสายดีกูจะเป็นสายเหล็กทันที เฮ้ยอย่างที่เพื่อนที่เป็นปรมาจารย์ ที่เพื่อนผมบอกนะไอ้ กูเจอคนก่อนเลยไอ้สัตว์ ผมยังไม่ทันจะได้พูดนะมึงเจอคนก่อนแล้ว
Yeah, boy.
มาทีไรแม่งมึงไปใส่บท ที แต่อย่าลืมไว้นะครับอาการแหลกเนี่ยก็มาทุกที ทุกเวลา
KO!
บอกแล้ววันนั้น
What? What the fuck?
ไอ้เหี้ยมึงรีบหนี มาช่วยกูก่อนกูจะตาย โอ้ยเชิดมึงฆ่ามันเลยกูแตกไปแล้ว มึงคือวาระสุดท้ายของโลก มัน เออมึงยิงมันเลยยิงมันยิงมันเออ เออมึง มันโง่จังวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเช็ดแม่งสาย sniper กูต้องเป็นแล้ว ในเมื่อแม่งมีสาย sniper ผมเอา sniper กับเห็ดเลเวล3ผมเน้น sniper เร็ว ไอ้สัสกูเน้น sniper ก็บอกแล้วกูเน้น sniper กูเน้น sniper มึงไม่เข้าใจ sniper รู้จักบอกแรปเปอร์แรปเปอร์
What? What the fuck?
เฮ้ยมึงมาฆ่ามันทิ้ง เฮ้ยเชี่ยมึงฆ่ากูดิ วาระสุดท้ายอย่าให้เพื่อนคนอื่นตาย เอออย่างนั้นแหละเออฆ่าได้ เย้ เฮ้ยมึงทำได้ไง โอเค พอเป็นรอบตัดสินผมจะจบแค่นี้บ๊ายบายครับนอนๆ